บุรีรัมย์พิษโควิดงดสาดน้ำ ปะแป้งสงกรานต์กระทบร้านขายเสื้อลายดอก สุดเหงา ยอดขายลดกว่าครึ่ง หลังจากคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติออกประกาศงดเล่นสาดน้ำ ปะแป้งและปาร์ตี้โฟม สงกรานต์เพื่อป้องกันโรคโควิดระบาด ส่งผลกระทบร้านขายเสื้อลายดอกเงียบเหงา แทบไม่มีลูกค้ามาเลือกซื้อ ทำยอดขายลดกว่าครึ่ง ต้องขายลดราคาไม่ให้เหลือค้างสต็อกเยอะ โอดกระทบ 3 ปีต่อเนื่องแล้ว ในวันนี้บรรยากาศร้านจำหน่ายเสื้อผ้าลายดอกหลายร้านในเขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์เงียบเหงา แทบไม่มีลูกค้ามาเลือกซื้อเสื้อลายดอกไปสวมใส่ หลังจากคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ ได้ออกประกาศให้ทุกจังหวัด งดเล่นสาดน้ำ ปะแป้ง และปาร์ตี้โฟมในช่วงเทศกาลสงกรานต์เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ทำให้ปีนี้ประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่น หนุ่มสาวที่นิยมซื้อเสื้อลายดอกไปสวมใส่เล่นสงกรานต์ไม่มาหาเลือกซื้อเสื้อลายดอกเหมือนเมื่อก่อน ปีนี้ก็จะขายได้แค่กลุ่มลูกค้าที่ทำงานราชการและผู้สูงอายุ ที่จะไปร่วมงานสืบสานประเพณีและเข้าวัดทำบุญตามวัดต่างๆเท่านั้นค่ะ ทำให้ยอดขายลดลงกว่า50%โดยพ่อค้าแม่ค้าร้านขายเสื้อผ้าลายดอกต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วที่ได้รับผลกระทบแบบนี้ ก็หวังว่าปีหน้าหากสถานการณ์โควิดคลี่คลาย และภาครัฐอนุญาตให้เล่นน้ำสงกรานต์ได้ เสื้อผ้าลายดอกก็คงจะกลับมาขายดีอีกครั้ง นายเอกชัย เปรมธีรวัฒน์และนางสาวภักจิรา วสุเสถียร เจ้าของร้านขายเสื้อผ้าลายดอกถนนสุนทรเทพ ในเขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์บอกตรงกันว่าปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดระบาดทำให้ขายเสื้อผ้าลายดอกไม่ได้ เนื่องจากภาครัฐให้งดเล่นน้ำสงกรานต์ถึงแม้จะปรับตัวด้วยการสั่งเสื้อมาจำหน่ายน้อยกว่าเดิม เกือบเท่าตัวจากปกติเคยสั่งเป็นพันตัว แต่ก็ยังขายไม่ได้ ถึงกับต้องลดราคาลงจากตัวละ 199 บาท เหลือตัวละ 180 บาท ส่วนราคาตัวละ 150 บาท ก็ลดเหลือตัวละ 120 บาท เพื่อดึงดูดลูกค้า ก็พอขายได้บ้าง ทำให้เสื้อค้างสต็อกปริมาณน้อยลง
ที่เนื้อผ้า
ใช่ ถ้าพวกแมมเบิร์ดมันก็จะถูก
ปีนี้สั่งประมาณ 300-400 ตัวแค่นั้นเองไม่ได้สั่งเยอะแต่ทุกปีมันจะเยอะกว่านี้เป็นเท่า แต่ตอนนี้มันเงียบไม่มีนี่เลยเขาไม่ได้เล่นกันด้วย ก็เงียบ
กี่ปีแล้วที่เป็นอย่างเงี้ย
ปีนี้ปีที่3แล้วค่ะ
แล้วเสื้อที่เหลือทำไง
เสื้อที่เหลือก็เก็บไว้ก็ได้ขายตลอดปีเพราะว่าเผื่อเขามีงานมีอะไรเขาก็มาเอามาซื้ออย่างเงี้ย
ยอดขายปีนี้กี่เปอร์เซ็นต์จาก ลดลงกี่เปอร์เซ็นต์จาก3 ปีที่ผ่านมาจากปกติจาก
โอ้ 40 ได้เลยค่ะ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
50ได้เลยแหละ
คือเกินครึ่งใช่ไหม
เกินครึ่งเลยแหละ เพราะว่าทุกทีทุกปีถ้าเขาเล่นน้ำป่านนี้เขาออกมาแล้ว นี่ยังไม่มีอะไรเลย
เงียบเหงามาก
เงียบเหงามาก
เปอร์เซ็นต์
ถ้านับ เอาเทียบกับ
จากปกติ
ปกติก็เยอะครับ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ขายได้แค่ 30-40% ตอนก่อนโควิดนะ แต่ก่อนก็สั่งเป็นล็อตเยอะๆ เหมือนกันลายหนึ่ง20-30 ตัว 50 ตัว แต่เดี๋ยวนี้ก็คือคะเลยให้ลูกค้ามาเลือกเอา ไม่สั่งเป็น
เพื่อง่ายสั่ง
ล็อตมาวันแรกๆที่ลายเยอะๆ สต็อกเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็ขาย199พอวันท้ายๆที่แบบเหลือไซส์น้อยๆ เหลือสีให้เลือกน้อยๆเราก็ลดเหลือ180แต่ปีนี้คือขาย180ตั้งแต่วันแรกเลย อย่างพวกนี้ก็159ลดเหลือ120ตั้งแต่วันแรก ปกติราคานี้ จะแบบวันช่วงนี้แหละ13 14 15คือแบบทิ้งสุดท้ายแล้ว แต่ถ้าช่วงตั้งแต่1ถึง10มีนาเอ้ย1ถึง10เมษาเนี่ย ก็ยัง199กับ104เอ้ย150อยู่ แต่ว่าตอนนี้มัน ขายราคาลดตั้งแต่แรกเลยครับตั้งแต่เริ่มเรียงเลย
News24 สถานีประชาชน
คือ 108กับ
สุกันวลีสุวรรณรายงาน
120